เป็นเรื่องราวของสาวแม่บ้านคนหนึ่ง เธอต้องปากกัดตีนถีบทำงานหนักในโรงแรมหรูสู้ไม่ถอย เพื่อหารายได้ไปจุนเจือลูกน้อยของเธอ สวัสดีค่ะ พวกเรา Dopee หนึ่งเก้าแปดสี่ หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า The Chambermaid ชีวิตของเธอจะเป็นยังไง จะต้องเจอลูกค้าและเพื่อนร่วมงานที่น่าปวดหัวขนาดไหน และเธอจะเอาตัวรอดกับโลกทุนนิยมอันโหดร้ายนี้ไปได้อย่างไร มารับฟังสปอยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนังเปิดมาที่อีฟสาวน้อยอายุแค่ยี่สิบต้นๆ เธอพลาดพลั้งมีลูกตั้งแต่อายุยังน้อย ตอนนี้เธอเลยกลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง เลี้ยงลูกด้วยตัวคนเดียว เพราะสามีตัวดีทิ้งหนีหายไปไร้ความรับผิดชอบ เดิมทีแล้วบ้านของอีฟก็ไม่มีเงินทอง อดมื้อกินมื้อลำบากมาตั้งแต่แรก ยิ่งมามีลูกอีก ก็เลยทำให้เธอต้องต่อสู้ดิ้นรนทำงานอย่างหนัก เพื่อเลี้ยงลูกน้อยของเธออีฟได้งานเป็นพนักงานทำความสะอาดอยู่ที่โรงแรมหรูใจกลางเมืองเม็กซิโก ถึงจะเป็นโรงแรมแพงระดับเศรษฐีเข้าพัก แต่งานไม่ได้สบายอย่างที่คิด เพราะยิ่งมากคนก็ยิ่งมากเรื่อง แขกที่มีฐานะบางคนก็เรื่องมาก และชอบกดขี่พนักงานที่มีฐานะต่ำกว่าตนเองอีฟทำใจยอมรับกับชะตากรรม เธอก้มหน้าก้มตาทำงานขยันขันแข็งไม่เคยบ่น เพียงหวังว่าจะได้เลื่อนขั้นไปบริการชั้น สี่สิบสอง เป็นที่รู้กันดีในหมู่พนักงานว่า ชั้นนั้นเป็นชั้นที่รายได้ดี เพราะเปิดให้พักแค่แขกระดับ วี ไอ พี เท่านั้น ทิปเยอะและงานเบากว่าชั้นอื่นๆ แม่บ้านทุกคนต่างก็หวังจะได้ขึ้นไปประจำชั้นนั้นกันทุกคน อีฟเองก็พยายามทำงานอย่างไม่หยุดพัก และให้เกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุดเผื่อว่าสักวันบอสจะเห็นใจและเลื่อนตำแหน่งให้เธอ วันหนึ่ง อีฟเข้าไปเก็บกวาดทำความสะอาดห้อง เธอรีบทำงานแข่งกับเวลา เพราะอยากจะทำงานให้ได้มากที่สุดต่อวันอีฟรีบร้อนจนไม่ทันสังเกตเห็นว่าแขกนั้นนอนจมกองผ้าอยู่ข้างเตียง เธอรีบกล่าวขออภัยอย่างสุภาพนอบน้อม โชคดีที่แขกยังสลึมสลือเมาขี้ตา ก็เลยไม่ได้ต่อว่าและไล่ให้อีฟออกจากห้องไป เวลาที่ว่างจากการทำงาน เธอมักจะไปยืนดูวิวอยู่ที่สุดปลายทางเดิน เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่พอจะทำให้เธอผ่อนคลายจากการทำงานหนักหน่วงมาทั้งวันได้บ้าง หัวหน้าแม่บ้านเดินมาหาอีฟ เห็นว่าเธอกำลังยืนดูวิวอยู่ก็ดุเล็กน้อย และบอกว่าถ้าอยากจะไปทำงานชั้น สี่สิบสอง เธอต้องขยันทำงานแบบนี้ต่อไป ตอนนี้ผลงานของอีฟเข้าตาหัวหน้า และเธอก็เสนอชื่ออีฟไปแล้ว ถ้ามีการคัดเลือกรอบหน้าแล้ว อีฟยังคงความดีไว้แบบนี้ เธอจะได้เลื่อนขั้นแน่นอน อีฟถึงกับยิ้มออกมาด้วยความดีใจ เธอรีบกลับไปทำงานอย่างไว และตั้งใจมากกว่าเดิมซะอีก นอกจากที่อีฟจะขยันเป็นที่หนึ่งแล้วนั้น เธอก็ยังใส่ใจแขกทุกห้อง เธอคิดว่าทุกคนคือผู้มีพระคุณให้งานให้เงินเธอ เพราะอย่างนั้นของทุกชิ้นของแขก อีฟจะจับอย่างระมัดระวังและรักษาเท่าชีวิต ของอะไรที่แขกทิ้งแล้ว เธอเห็นว่ายังเป็นประโยชน์ เธอก็จะเก็บใส่กระเป๋าชุดทำงานคู่ใจไว้ ของอะไรที่แขกลืมไว้ แม้จะมีค่าหรือไม่มีค่า เธอก็ไม่เคยลักเล็กขโมยน้อย เธอแจ้งแผนกเก็บของตลอด ขนาดวันนี้เจอสายชาร์จเก่าๆ เธอยังรีบวอแจ้งฝ่ายเก็บของทันทีเลย มีอยู่ครั้งหนึ่ง อีฟเจอชุดเดรสสีแดงที่แขกลืมทิ้งเอาไว้ เธอตกหลุมรักมันตั้งแต่แรกเห็น แต่เธอก็ยับยั้งชั่งใจเอาไปคืนที่แผนกเก็บของ ปกติแล้วจะมีเวลาเก็บของที่แขกลืมไว้ประมาณหนึ่ง และถ้าไม่มีใครติดต่อมารับ ก็จะทำการแจกจ่ายให้พนักงานไป อีฟรีบลงทะเบียนเอาไว้ว่าอยากได้ชุดสีแดงชุดนั้น และเธอก็ไปเฝ้าถามแผนกเก็บของทุกวันว่าเธอจะได้มันเมื่อไหร่ พนักงานบอกกับเธอว่าถ้าผ่านพ้นช่วงเก็บของแล้ว ยังไม่มีใครมารับ เธอจะได้ชุดสีแดงชุดนั้นไปครอบครองทันที อีฟยิ้มรับและกล่าวขอบคุณฝ่ายเก็บของที่มีน้ำใจกับเธอ วันหนึ่งอีฟได้รับสายจากหัวหน้าว่ามีแขก วี ไอ พี ต้องการของใช้ในห้องน้ำเพิ่ม แม้ว่าจะมีเยอะอยู่แล้วก็ตาม แต่เมื่อแขกอยากได้ อีฟก็ไม่อาจขัด แม้ว่าแขกจะประชดประชันที่เธอมาขัดจังหวะ ตอนเขากำลังดูหนังทั้งๆที่ขอของไปเองแท้ๆ เธอก็ไม่มีปากมีเสียง ไม่เคยเถียงกลับใครเลยสักครั้ง ไม่ว่าจะโดนอะไรก็ก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไปลูกเดียวอีฟมักจะรับงานชั่วโมงพิเศษนอกเหนือตารางปกติเสมอ เพราะเธออยากจะได้เงินมากที่สุด เพื่อเอาไปเลี้ยงลูกเธอ เธออาศัยอาบน้ำที่โรงแรมก่อนกลับ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายที่บ้าน แม่บ้านแผนกซักล้าง พยายามจะขายของให้เธอถูกแสนถูก เธอก็อดใจเอาไว้ไม่ซื้อมัน เรียกได้ว่าทุกบาททุกสตางค์และทุกวินาทีในชีวิตของอีฟ เธอทุ่มเทให้ลูกของเธอหมดวันหนึ่งเพื่อนของอีฟได้ขอร้องให้เธอช่วย เพราะแขกผู้หญิงใจดีชาวอาร์เจนตินาขอความช่วยเหลือมา เธอเข้าพักพร้อมลูกน้อยและสามี แต่สามีดันติดประชุมด่วนมากและบินกลับไปก่อน ทำให้เธอต้องอยู่ตามลำพังกับลูก คุณนายผู้ใจดีไม่มีเวลากระดิกตัวไปไหน เธอจึงขอให้อีฟช่วยแวะเข้ามาดูลูกให้เธอตอนที่เธออาบน้ำแค่วันละครั้งก็พอคุณนายคนนี้พูดคุยกับอีฟอย่างเป็นกันเองไม่ถือตัว แม้ว่าเธอจะรวยล้นฟ้าก็ตามเธอรู้สึกขอบคุณอีฟมากที่สละเวลาช่วยทั้งๆที่งานก็ล้นมืออยู่แล้ว เธอสัญญาว่าจะให้ทิปอีฟอย่างงามเลยทีเดียว อีฟเต็มใจช่วยเหลือ เพราะเธอเป็นแขกที่ใจดีที่สุดเท่าที่อีฟเคยเจอ ทั้งคู่จึงดีลกันว่า ต่อจากนี้จนกว่าจะถึงเวลากลับอาร์เจนตินา อีฟจะมาช่วยดูแลลูกตอนที่เธอทำธุระส่วนตัวในห้องนี้อีฟสามารถทำอะไรนั่งตรงไหนก็ได้ ขอแค่ดูลูกให้คุณนายก็พอเมื่ออีฟเสร็จจากห้องคุณนาย เธอก็ลงไปกินข้าวตามปกติ และก็ไม่ลืมที่จะไปถามความคืบหน้าเรื่องเดรสสีแดง กับเรื่องที่เมื่อไหร่เธอจะได้เลื่อนตำแหน่งไปทำงานที่ชั้น สี่สิบสอง สักที อีฟขึ้นไปทำงานและเธอก็ได้พบกับพนักงานเช็ดกระจกหนุ่มที่มีท่าทีสนอกสนใจเธออย่างออกนอกหน้าเขาเคาะกระจกเรียกเธอจากด้านนอกและทักทายเธอด้วยรอยยิ้มแต่อีฟไม่ตอบกลับพร้อมกับปิดม่านเลี่ยงการพูดคุยให้ได้มากที่สุดเพราะเธออยากจะตั้งใจทำงานอย่างเดียวไม่วอกแวกเรื่องอื่นก่อนกลับบ้านเธอก็ไปอาศัยอาบน้ำที่โรงแรมป้าแผนกซักล้างก็พยายามจะขายกล่องสามสีให้เธออีกครั้งแต่เธอก็ปฏิเสธไปเหมือนเดิมชีวิตของอีฟวนเวียนอยู่แบบนี้ทุกวันทำงานกินข้าวขึ้นไปทำงานต่อแต่ถ้าเธอพอมีเวลาว่างเธอก็จะแอบใช้โทรศัพท์ที่โรงแรมโทรกลับไปหาลูกที่บ้านอีฟหนูน้อยฝากไว้กับพี่เลี้ยงนี่น่าจะเป็นเรื่องเดียวที่อีฟแอบทำผิดกฎแต่มันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรเพราะโทรศัพท์ที่โรงแรมก็มีไว้ให้พนักงานใช้ได้อยู่แล้วอีฟตัดสินใจที่จะเรียนคอร์สที่โรงแรมหาคนมาสอนให้ฟรีสำหรับใครก็ตามที่อยากจะเลื่อนตำแหน่งและต้องใช้วุฒิการศึกษาอีฟพยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้เธอมีเงินให้มากที่สุดให้ได้ หลังเลิกเรียนเพื่อนในคลาสของเธอชื่อมินิทอยได้เข้ามาพูดคุยกับเธอมินิทอยเป็นคนที่นิสัยดีและเฮฮามากเธอเห็นว่าอีฟเงียบขรึมก้มหน้าก้มตาทำงานไม่ยอมสุงสิงกับใครก็เห็นใจเลยเข้ามาคุยด้วยเธอเสนอขายของเล่นที่เธอได้มาจากห้องแขกให้อีฟในราคาถูกๆเผื่อว่าเธออยากจะเอาไปให้ลูกที่บ้านแต่เธอก็ไม่ได้มีเงินพอที่จะซื้อของฟุ่มเฟือยแบบนั้นอย่างน้อยวันนี้อีฟก็ได้เพื่อนเพิ่มอีกคนหลังจากอีฟเรียนเสร็จเธอก็ขึ้นไปทำงานที่ชั้นของเธอตามปกติพ่อหนุ่มเช็ดกระจกก็ขยันขายขนมจีบไม่หยุดมีการวาดรูปหัวใจตรงหน้าต่างให้อีฟซะด้วยอีฟยังคงไม่สนใจเธอปิดม่านใส่เขาและทำงานต่อทันทีเวลาพักเที่ยงของอีฟไม่เงียบเหงาอีกต่อไปเพราะได้มินิทอยมาคอยชวนพูดชวนคุยอยู่ตลอดอย่างวันนี้เธอก็มาชวนอีฟไปเล่นของที่แขกลืมไว้โฆษณาขายตรงว่ามันสนุกนักหนาเธอกับเพื่อนคนอื่นๆลองกันหมดแล้วถ้าอีฟอยากจะลองบ้างเธอก็ยินดีให้บริการอีฟไม่ได้ถามให้มากความว่าของที่ว่านั่นมันคืออะไรเธอตอบปฏิเสธไปทันทีเพราะไม่อยากให้เวลางานมาเสียกับเรื่องไร้สาระด้วยความที่คิดถึงหนูน้อยที่รออยู่ที่บ้านจนทนไม่ไหวอีฟแอบเอาโทรศัพท์โรงแรมโทรหาลูกชายอีกครั้งครั้งนี้เกือบจะโดนจับได้เพราะแขกดันเข้ามาเงียบๆไม่ให้ซุ้มให้เสียงโชคดีที่แขกไม่เอาเรื่องไปฟ้องหัวหน้าไม่งั้นอีฟคงซวยไม่ใช่น้อยเลย วันต่อมาอีฟเข้าห้องเรียนคนแรกไม่รู้ว่าคนอื่นๆหายไปไหนกันหมดคุณครูที่โรงแรมจ้างมาค่อนข้างจะเอ็นดูอีฟมากเธอเป็นเด็กสาวที่นิ่งสงบไม่คบค้าสมาคมกับใครแต่ก็มีความตั้งใจเต็มร้อยและพัฒนาตนเองแซงเพื่อนในห้องที่เรียนมาก่อนเสียอีกครูเลยให้หนังสือเล่มหนึ่งเป็นรางวัลเพื่อให้อีฟไว้อ่านเวลาว่างๆตอนแรกครูก็จะเริ่มสอนเลยแต่อีฟเลือกที่จะแยกตัวออกมาและรอเพื่อนๆก่อนเธอพยายามหลีกเลี่ยงที่จะอยู่กับครูสองต่อสองเพราะกลัวว่าคนจะมองไม่ดีเรียกได้ว่าอีฟทำทุกทางเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาที่จะกระทบกับการเลื่อนตำแหน่งของเธอได้นั่นเอง มินิทอยก็ยังคงผูกมิตรกับอีฟยังไม่ลดละ เธอมาบอกอีฟว่าเธอประจำอยู่ชั้นที่สิบหกเผื่อว่าอีฟอยากจะให้ช่วยอะไรก็ไปหาเธอได้เลยอีฟเข้าไปทำงานกะบ่ายต่อ เธอเก็บของของแขกอย่างระมัดระวัง พอเสร็จแล้วก็มานั่งพักเอาแรง แต่ประจำเดือนเจ้ากรรมดันมาไม่ให้รู้เนื้อรู้ตัว ทำเอาผ้าห่มของโรงแรมเปื้อนหมดเลย อีฟตกใจมากรีบเอาผ้าห่มไปซัก แต่ทำยังไงก็ซักไม่ออก เธอนึกขึ้นได้ว่ามินิทอยบอกว่ามีปัญหาอะไรให้ไปหาเธอ เธอจึงหอบผ้าห่มไปให้มินิทอยช่วยซัก และแล้วก็ซักออกเธอเอากลับไปไว้ที่เก่าได้ทันเวลาพอดิบพอดี ถ้าครั้งนี้ไม่ได้มินิทอยช่วยไว้ อีฟต้องแย่แน่ๆ พอมินิทอยช่วยอีฟแล้ว เธอก็เสนอที่จะช่วยมินิทอยกลับบ้าง อีฟไปแบ่งเอาห้องที่มินิทอยต้องทำความสะอาดมาเต็มๆหนึ่งห้อง และเธอก็ไม่บ่นเลย แม้ว่าห้องนั้นมันจะเละเทะแค่ไหนวันต่อมา อีฟก็ลงไปชั้นเก็บของ เพื่อไปทวงถามเดรสสีแดงที่เธอหมายตาเอาไว้อีกเช่นเคย แต่ก็ยังไม่ได้สักทีจากนั้นเธอก็ไปหาคุณนายชาวอาร์เจนตินาเพื่อช่วยดูลูกอย่างที่ตกลงกันไว้ จนถึงตอนนี้คุณนายก็ยังคุยกับอีฟแบบไม่ถือตัว และคอยถามไถ่ว่างานของอีฟเป็นยังไงบ้าง พร้อมกับชมเธอว่าเธอเป็นพนักงานที่น่ารักและแสนดีที่สุด เท่าที่คุณนายเคยเจอมาเลยอีฟลงไปเรียนและเห็นว่าวันนี้คุณครูไม่สอน เพราะกำลังจับกลุ่มเล่นไอ้เครื่องช็อตอะไรสักอย่างที่มินิทอยเคยชวนอีฟเล่น ทุกคนเล่นกันอย่างสนุกสนานหัวเราะกันลั่นห้อง พวกเขาชวนอีฟเล่นด้วย แต่เธอก็ปฏิเสธไป มินิทอยยังไม่ยอมแพ้ตามออกมาจากห้องเรียน เธออยากให้อีฟผ่อนคลายซะบ้าง ไม่ใช่ก้มหน้าก้มตาทำงานไปวันๆแบบนี้เธอจึงยื่นข้อเสนอว่าถ้าอีฟยอมเล่นกับเธอ เธอจะช่วยอีฟทำงานชั่วโมงพิเศษฟรีๆจนเสร็จเลย อีฟเห็นว่าเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจ เธอก็เลยตกลง และพออีฟได้ลองเล่น ก็พบว่ามันสนุกจริงๆ เธอได้หัวเราะร่าเริงอย่างเต็มที่อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยวันต่อมาคุณนายชาวอาร์เจนตินาเรียกอีฟขึ้นไปช่วยดูลูกเธอตามเดิม เธอถูกชะตากับอีฟมากจนเอ่ยปากชวนให้อีฟกลับไปทำงานที่อาร์เจนตินากับเธอ อีฟจะเอาลูกไปด้วยก็ได้ถ้าเธอไม่ติดปัญหาอะไร อีฟยิ้มรับและบอกไปว่าจะลองเอากลับไปคิดดู แต่คุณนายมีน้ำใจกับเธอเธอก็ซึ้งมากแล้ว ในที่สุดก็ถึงวันที่อีฟทำผิดพลาดครั้งแรก เธอไม่ได้เช็ดทำความสะอาดห้องน้ำให้เรียบร้อยจึงโดนหัวหน้าดุ แต่ถึงยังไงนี่ก็เป็นความผิดครั้งแรก ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนัก ยังไงตำแหน่งพนักงานชั้น สี่สิบสอง คงยังไม่หลุดไปง่ายๆหรอก วันต่อมาก็มีเรื่องให้อีฟได้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อีกแล้ว เพราะเจ้าหนุ่มเช็ดกระจกดันแอบเอาดอกไม้กับของขวัญเล็กๆน้อยๆมาวางให้เธอที่เตียง นั่นทำให้อีฟรู้สึกว่าเธออยากจะเปิดใจให้กับเขามากขึ้น การเรียนของอีฟก็คืบหน้าไปมาก สามารถตอบคณิตศาสตร์ได้แม่นเป๊ะ และดูเหมือนว่าเส้นทางสู่ชั้น สี่สิบสอง ของอีฟจะไม่ไกลเกินฝันแล้วอีฟยังคงไปช่วยคุณนายอาร์เจนตินาเลี้ยงลูกตามปกติ แต่เมื่อขึ้นไปถึงห้องก็พบว่าเธอกับลูกเช็คเอาท์ออกไปซะแล้ว อีฟค่อนข้างใจหายมากๆ เพราะเธอออกไปกระทันหัน และไม่ทันได้ร่ำลาอะไรกันเลย แต่ยังไงซะอีฟก็ต้องยังใช้ชีวิตของเธอต่อไป อีฟตัดสินใจแล้วที่จะเปิดใจให้หนุ่มเช็ดกระจก เธอลงมือเขียนคำหวานใส่กระดาษทิชชู่ แล้วเอาไปให้เขาที่โต๊ะกินข้าว เล่นเอาเพื่อนๆแซวกันยกใหญ่ อีฟรีบหนีขึ้นข้างบนไปทำงาน เพราะทนต่อเสียงแซวไม่ไหว จังหวะมันดันพอดีกับที่หนุ่มเช็ดกระจกกำลังเช็ดอยู่ตรงห้องที่อีฟกำลังทำความสะอาดพอดิบพอดี ไม่รู้ว่าอีฟคิดอะไรอยู่ เธอตัดสินใจถอดเสื้อผ้า และจัดการหนังตกเบ็ดต่อปลาต่อหน้าเขาซะงั้น แต่พอเธอได้สติว่าทำอะไรลงไป เธอก็รู้สึกเสียใจและรังเกียจตัวเองเหลือเกิน ไม่รู้อะไรดลใจให้ทำแบบนั้น แต่ที่รู้ๆตอนนี้เธอละอายใจต่อลูกชายของเธอสุดๆ อีฟรีบไปอาบน้ำล้างหน้าล้างตัว เพื่อหวังจะชำระล้างความอายไปได้บ้าง แต่ใจเธอเองก็รู้ดีว่าการกระทำครั้งนี้จะติดตัวเธอตลอดไป อีฟขอถอยไปตั้งหลักที่บ้านก่อน วันนี้มินิทอยสัญญาไว้แล้วว่าจะช่วยเธอทำงานพิเศษ เธอจึงรีบโทรไปบอกหนูน้อยลูกชายของเธอ ว่าคืนนี้จะกลับบ้านเร็วรอเจอกันได้เลย แต่พอถึงเวลามินิทอยกลับเดินมาบอกว่าไม่สามารถช่วยได้แล้วซะงั้น อีฟต้องนอนในห้องเก็บของเล็กๆที่โรงแรม เพราะเธอทำงานไม่ทันรถรอบสุดท้าย และอดกลับไปหาหนูน้อยเช้าวันต่อมาเธอตั้งใจว่าจะไปเข้าเรียน แต่ก็ได้ทราบข่าวร้ายมาว่าขอที่โรงแรมถูกปิดไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อะไรๆก็ดูจะแย่สำหรับอีฟไปซะหมด แต่ทันใดนั้นเองหัวหน้าแม่บ้านก็วิทยุมาบอกว่าชุดเดรสสีแดงหมดเวลาเก็บแล้ว จะส่งต่อให้พนักงานวันนี้ ให้อีฟลงไปรับให้ไวที่สุด เธอดีใจมาก แต่ก็ต้องรอให้ถึงเวลาเลิกงานก่อนถึงจะลงไปได้พอเลิกงานอีฟรีบลงไปเอาชุดเดรสด้วยความเบิกบานใจ แต่เชื่อไหมล่ะคะ ฝ่ายเก็บของได้ยกชุดนั้นให้มินิทอยไปแล้ว แถมตำแหน่งที่อีฟใฝ่ฝันอยากจะทำงานชั้น สี่สิบสอง มาตลอด ก็ถูกยกให้มินิทอยไปเช่นกัน อีฟโมโหมากจนเก็บอารมณ์ไว้ไม่ได้อีกต่อไป เธอตรงไปที่ตู้ล็อกเกอร์ของมินิทอย และเอาชุดเดรสที่ควรจะเป็นของเธอมาทำลายทิ้งทันที อีฟผู้เงียบขรึมของเราไปหาแผนกจัดงาน เพื่อถามว่าเพราะอะไรเธอถึงไม่ได้เลื่อนตำแหน่ง แต่เป็นมินิทอยที่ทำงานไม่ได้เรื่องแทน แผนกนั้นก็ไม่ตอบ เพียงแค่พูดว่าให้อีฟตั้งใจทำงานแบบนี้ต่อไป โอกาสหน้าจะต้องเป็นของอีฟแน่นอน อีฟไม่สนใจอะไรแล้ว เธอหอบเศษชุดสีแดงขึ้นไปชั้น สี่สิบสอง เดินสำรวจที่ที่ควรจะเป็นของเธอทุกซอกทุกมุมด้วยความเสียดายและเสียใจ อีฟตั้งใจจะลาออกจากงานที่นี่ เธอตัดสินใจใช้เงินเก็บจำนวนหนึ่งของเธอ ซื้อของที่ป้าแม่บ้านพยายามขายให้มาตลอด ไปฝากลูกน้อยที่บ้านและหนังเรื่องนี้ก็จบลงที่อีฟเดินคอตก ผิดหวังสูญสิ้นทุกสิ่งออกจากโรงแรมไป เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับหนังเรื่องนี้ มันเป็นหนังที่นิ่งๆเรียบๆฉายวนอยู่ที่ที่เดียว แต่ก็เป็นการสะท้อนมุมมองแรงงานระดับล่างที่ถูกกดขี่มาตลอด ไม่ว่าจะขยัน ซื่อสัตย์และตั้งใจทำงานขนาดไหน ก็ไม่สามารถลืมตาอ้าปาก หรือก้าวหน้าไปในทางที่ดีขึ้นได้ ซึ่งมีคนจำนวนไม่น้อยเลย ที่ต้องเผชิญกับชะตากรรมแบบนี้ใช่ไหมล่ะคะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้พวกเรา Dopee หนึ่ง เก้าแปดสี่ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ